ทุกคนคืออีกประมาณ 5-6 เดือนอะ iPhone 15 ก็ออกแล้ว แต่ iPhone เครื่องเก่าของเราอะดันมาอาการไม่ดีช่วงนี้ เกิดคำถามว่า เอ๊ะคุณพี่ขา หนูเดินไปซื้อ iPhone 14 มาเลยดีไหมคะ หรืออดใจอีกหน่อย รอ iPhone 15 ออกดี วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ทุกคนเดินทางมาถึงเดือน 4 แล้วนะคะ เรียกว่าเหลืออีกประมาณ 5-6 เดือนนะคะทุกคน iPhone 15 เนี่ยก็จะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า iPhone นะคะเขาจะออกรุ่นใหม่ทุกปีนะคะ โดยช่วงเนี่ยโดยประมาณก็จะประมาณเดือนกันยาของทุกปีนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ iPhone 14 ที่อยู่ในมือแก๊ปเนี่ยก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนก็เหลืออีกประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เริ่มมีคำถามว่าเอ๊ะคุณพี่ขาพอดีตอนนี้หนูใช้ iPhone รุ่นเก่ากว่า 14 อยู่อะค่ะ แล้วก็ เครื่องหนูมันอาการไม่ค่อยดีเลยอะค่ะคุณพี่กะว่าจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ตอนนี้ดีไหมคะ ซื้อ iPhone 14 ดีไหม หรือหนูรอเป็น iPhone 15 ดี วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเราก็มาคุยกันคร่าวๆก่อนนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมาถึงครึ่งทางของ iPhone 14 แล้วนะคะทุกคนเรียกว่าเหลืออีก 5-6 เดือนเนี่ยรุ่นใหม่ก็ออกแล้ว ก็มีข่าวลือออกมาเยอะมากๆเลยทุกคนว่า iPhone 15 เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ USB-C นะ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ iPhone เลยนะคะ เรียกว่าใครที่มีโอกาสได้ใช้ iPhone ที่แท่นชาร์จเนี่ยเป็น USB-C เนี่ยก็จะเป็นแบบ รูมาตรฐานแล้วอะซึ่ง iPhone ก็จะสามารถชาร์จกับ USB-C ยี่ห้ออื่นได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ แล้วก็เป็นครั้งเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ iPhone เลยนะคะ เพราะปกติ iPhone เนี่ยเขาจะเป็นสาย Lightning นะคะ จะไม่สามารถใช้ USB-C ได้ แล้ว iPhone 15 ตัวนี้นะคะเขาก็มีข่าวลือว่านางจะเปลี่ยนมาเป็น USB-C เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วแกเชื่อว่ากล้องของเขาเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลอย่างแน่นอน รวมถึงพวกชิปเซตนะคะ แล้วก็หน้าจอต่างๆ เรียกว่าก็มีข่าวออกมาหนาหูมากๆเลยนะคะทุกคนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อันนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเขาเปลี่ยนจริงๆนะคะเป็น USB-C แกมองว่า iPhone 15 เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆนะคะ หรือใครที่ใช้ยาวๆเนี่ยเก็บว่าก็น่าจะรอนะ iPhone 15 แต่ทีนี้ค่ะทุกคนแกเชื่อว่าเพื่อนหลายคนก็ต้องเริ่มลังเลว่า เอ๊ะคุณพี่ค่ะ หนูก็รู้ว่าข่าวว่า 15 เขาจะเอามาแบบนี้ ทีนี้เนี่ย iPhone เครื่องเก่าหนูมันเริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้ว คุณพี่ว่าหนูตัดสินใจยังไงดีคะ เดินไปซื้อ iPhone 14 ตอนนี้ดีเลยไหม หรือว่า อดใจรอนะคะ กัดฟันรอเป็น iPhone 15 ดี วันนี้แก๊ปก็เลยจะมาเล่าความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะ แก๊ปขอแยกกลุ่มคนแรกเลยนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่ใช้ iPhone 11 นะคะ ถึง iPhone 13 นะคะทุกคน ถ้าเป็นรุ่น 11 12 13 เนี่ย โดยส่วนตัวแก๊ปนะคะ กลุ่มคนแรกนี่คือเครื่องของคุณเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้นะ จากประสบการณ์ที่แก๊ปมีการใช้ตัว iPhone 14 มาประมาณครึ่งปีแล้วนะคะทุกคน แก๊ปมองว่า ถ้าเครื่องคุณยังใช้ได้เก็บไว้ก่อนเถอะค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนจาก 11 12 13 เนี่ยข้ามมาเป็น 14 นะคะ เราก็เห็นความต่างบ้างนะคะทุกคน แต่ส่วนตัวแกว่าแกมองว่ามันไม่ได้เยอะค่ะ มันแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แค่แบบปรับกล้องให้ทำงานดีขึ้น จอนะคะ อาจจะสว่างขึ้นนิดนึง มีการเพิ่ม nit ขึ้นมา หรือว่ามี Dynamic Island อะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบจริง ๆ แล้วพูดถึงการใช้งานจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ให้ความต่างอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ชิปเซ็ต 11 12 13 เนี่ย ก็ยังเป็นชิปเซ็ตที่แบบใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวันนะคะทุกคน ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปนะคะ แล้วก็เครื่องคุณยังใช้ได้อยู่เนี่ย เป็นแก๊ปรอซื้อ 15 ค่ะ ยังไม่ไปซื้อ 14 ตอนนี้ กับกลุ่มคนที่ 2 นะคะ ก็คือใช้ 11 ถึง 13 อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จริงๆ ถ้าเครื่องเราเสียแล้วนะคะ ก็ดูว่าเราเสียได้เยอะแค่ไหนนะคะ แล้วมันสามารถแบบซ่อมกู้กลับมาได้ไหม ใช้ค่าใช้จ่ายสูงไหมนะคะ ถ้าเกิดใช้ค่าใช้จ่ายการซ่อมกลับมาสูงมากๆเลยนะคะ แต่เราเนี่ยเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ iPhone แบบ advance มากๆนะคะ มีการถ่ายทำบล็อก vlog ต่างๆ หรือโทรศัพท์ของเราเนี่ยใช้ในการแบบทำมาหากินนะคะ หาเงินได้เยอะมากๆ เป็นแม่ค้าออนไลน์นั่นนู่นนี่นะคะ หาเงินได้เดือนหนึ่งเยอะมากๆเนี่ย เก็บมองว่าถ้าเครื่องของเราเสียแล้วนะคะ คุณก็เดินไปซื้อเถอะค่ะ iPhone 14 เพราะว่ามันก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ ที่จะลงทุนกับมันจริงไหมคะ แต่สำหรับใครนะที่รู้ตัวว่าตัวเองก็แบบใช้โทรศัพท์แค่แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ พี่ก็ทั่วๆไปไม่ได้แบบอะไรเยอะมาก คือตอนนี้เครื่องหนูเสียแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าหลักๆทั่วไปก็ใช้ธรรมดา อยากจะได้ iPhone ดีๆสักเครื่องหนึ่งไปเลย แล้วก็ใช้ยาวๆ เป็น USB-C นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มนี้แค่มองว่า เราก็อาจจะไปซื้อเครื่องสำรองมาใช้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเอาตัว iPhone เครื่องเก่าเราที่เสียแล้วเนี่ย ไปซ่อมก่อนนะคะ แล้วก็รอเป็น iPhone 15 แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น iPhone 15 ทีเดียวก็ได้ค่ะ ก็คือว่าใครที่เสียแล้วถ้าต้องใช้เครื่องทำมาหากินหนักๆเลยนะคะ มีความคุ้มค่าก็ซื้อเถอะค่ะ แต่ใครที่แบบไม่ได้จริงจังซีเรียสอะไรมากนะคะ รอก็ได้ค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเก็บก็อยู่กับเคสจาก Devilcase ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าเคสของ Devilcase นี้นะคะ เขาเป็นเคสที่กันกระแทกได้ดีมากๆ และก็จะมีขอบอลูมิเนียมอลลอยนะคะ อยู่ที่รอบกล้องนะคะ เพื่อป้องกันการกระแทก ตัวอะไหล่ห้อยของเขาก็สวยมากๆ และที่สำคัญที่สุดใครที่ชอบเคสที่สามารถปรับแต่งได้เองอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Devilcase ตามลิงก์ที่แก๊ปให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวเว็บไซต์ของ Devilcase เนี่ยเขาจะมีเคสให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วใครที่ชอบแบบไหนเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปเลือกได้ด้วย อย่างแก๊ปเนี่ยเป็นรุ่น Guardian Pro 2 นะคะทุกคน เขาสามารถเข้าไปเลือกปรับแต่งนะคะ ตัวอะไหล่ต่างๆนะคะ ที่ใช้ห้อยคอ หรือแม้กระทั่งนะคะ จะเป็นตัวลายของเคสเนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งได้เองหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นขอบเลนส์กล้องนะคะ ตัวลายเคส หรือว่ารุ่นเคสต่างๆเนี่ยเราก็สามารถปรับแต่งได้ตามชอบใจเลยค่ะ อย่างแก๊ปเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ ทุกคนแล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยน เราก็จะเลือกลายหลังเคสเนี่ยเป็นรูปลายสัตว์น้องหมาน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถจะเข้ามาเลือกแล้วก็ปรับแต่งที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเลือกแบบเรียบร้อยแล้วกดสั่งนะคะทุกคนเขาก็จะทำการผลิตนะคะทุกคนแล้วก็ส่งมาให้เราถึงบ้านเลยนะคะทุกคนต้องบอกว่าสะดวกเลิศแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะอย่างของแก๊ปเองเนี่ยลูกสาวแก๊ปเป็นชิวาว่าพันขนยาวนะคะทุกคนแก๊ปก็จะเลือกลายเคส iPhone 14 Pro ของแก๊ปเนี่ยให้เป็นลายชิวาว่าขนยาวเหมือนกันน่ารักมินิมอลไหมล่ะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะคะก็สั่งซื้อได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะจาก Devilcase ค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่แกมองว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจคิดหนักมากๆเลยนะคะคือกลุ่มคนที่ใช้ตั้งแต่ iPhone 10 ลงไปนะคะทุกคน iPhone 6 iPhone 7 iPhone 8 นะคะ iPhone 10 นะคะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยแกมองว่าถ้าตอนนี้เครื่องคุณยังใช้ได้อยู่นะคะ กัดฟันค่ะกัดฟันไปเลยถ้ามันยังต่อไม่ได้อีกสัก 5-6 เดือนนะคะทุกคนเราเปลี่ยนทีเดียวก็เปลี่ยนดีไปเลยทุกคนเปลี่ยนเป็น 15 ไปเลยนะคะถ้าเขามากับ USB-C จริงๆนะนี่จะเป็นการเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่เลยไหนๆเครื่องเก่าเราก็อดทนใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะคะถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนที่ใช้นานอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราใช้แบบรุ่นที่ต่ำกว่า 10 ลงไปเนี่ยเราเปลี่ยนทีเดียวเราก็เปลี่ยนให้ใช้ยาวอีกรอบนึงไปเลยค่ะดังนั้นก็กัดฟันรอเจ้าตัว iPhone 15 ออกไปเลยนะคะเปลี่ยนเป็น USB-C ไปเลยนะคะก็จะคุ้มค่ากว่านะคะแต่สำหรับใครนะคะที่แบบว่าโอ้คุณพี่ค่ะ iPhone 8 หนูมันตุยไปแล้วค่ะแล้วก็หนูต้องใช้งานทุกวันเลยใช้งานอย่างหนักทำมาหากินด้วยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแกมองว่าถ้าคุณใช้เก่ากว่า iPhone 10 ลงไปนะคะคุณสามารถเดินไปเปลี่ยน iPhone 14 ออกมาได้ทันทีเลยนะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว iPhone 14 เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ค่อนข้างมีความต่างที่เยอะมากๆเลยนะคะถ้าเทียบกับ iPhone 10 ลงไปนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่านะคะเราลงทุนครั้งนี้เนี่ยใช้ได้ยาวๆนะคะแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน คือถ้าสรุปเอาง่ายๆทุกคนแม้ว่า iPhone รุ่น 15 นะคะเขาจะมีออกสายเป็น USB-C มานะคะทุกคนแต่เชื่อเถอะว่าใครที่เดินไปซื้อ iPhone 14 ตอนนี้นะคะเราก็ยังใช้ iPhone 14 ของเราเนี่ยได้ยาวๆไปอีก 4 ปีเลยค่ะทุกคนเพราะว่า iPhone เนี่ยเราก็รู้ๆอยู่ว่าเขาอัปเดต iOS ให้ยาวมากๆเลยนะคะและชิปของเขาเนี่ยก็ยังแรงใช้ได้ไปอีกนานค่ะเหมือนที่เพื่อนๆใช้กันมาถึงทุกวันนี้นะคะเราก็จะเห็นว่านางก็ยังใช้ได้ยาวๆไปนะคะก็คือสรุปก็คือ ถ้าตอนนี้นะคะใครใช้ประมาณแบบ 11 ถึง 13 นะคะทุกคนและเครื่องยังใช้ได้นะคะรอได้รอเถอะค่ะแกมองว่าอดทนไป 15 เลยทีเดียวแต่ถ้าเครื่องใครเสียแล้วนะคะแล้วเราเป็นคนใช้มือถือคุ้มค่าทำมาหากินนะคะซื้อไปเลยค่ะ 14 ไม่ได้แย่แกมองว่าเลิศอยู่ค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงบ้างจะเดินไปซื้อ iPhone 14 ตอนนี้เลยไหมหรือว่าจะอดใจรอ 15 ดีก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของแกด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนเลยนะทุกคนบ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let.